สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ วันนี้จะมาแพ็คขนมกัน มากลับจากสกลงานบุญก็ได้ออเดอร์เลย พอดีลูกสาวยังไม่กลับก็เลย บอกว่าช่วยแม่ก่อนแพ็คขนมส่งลูกค้าบ่ายนี้ ที่จริงน่ะ มีอีกหกโมงเย็น ดีนะมีขนมสำรองไว้ มีอยู่สองเจ้า บ่ายโมงเจ้าหนึ่ง หกโมงเย็นเจ้าหนึ่ง ส่งบ่ายโมงแล้วก็จะเลยไปเอามะพร้าวมาขูด ที่ปากน้ำ หลังจากเราหยุดร้านไป กี่วันนะ หกวันเนาะ วันนี้เรามาไปงานบุญก็รับออเดอร์เลย เดี๋ยวเราจะแพ็คกันไปเรื่อยๆนะคะ สองออเดอร์ ทำออเดอร์แรกก่อน ก็บอกคนดูกี่คนถึงดูถึงทำไลฟ์สดได้บ้าง ถึงว่าเรามาไลฟ์สด ห้าร้อยหรือพันคน เดี๋ยวเราไปดูกติกาใหม่ เดี๋ยวเราไลฟ์สดขายของกันแม่ลูก แม่ไม่อยากออกกล้อง
ขนมหอมหอม
แม่ขี้ร้าย แม่ขี้ร้าย ไปทำบุญบ้านป้าสกลนคร แล้วก็เลยไปพักกับหลานอยู่นครพนม สองคืนไปเที่ยวลาวมา ก็มีอยู่เนาะ มีคลิปอยู่ ที่ลงไปแล้วเดินทาง การเดินทาง แต่คลิปลาวไม่แน่ใจว่าจะมีไหม จะได้ลงไหม เพราะว่าฝนมันตก มันถ่ายมันไม่สะดวก ข้ามเรือ ใครอยากไปก็ไปได้นะ ก็มีขั้นตอนในการทำอยู่เนาะ หนึ่งทำหนังสือ ก็มีบัตรประจำขอคนมา
สือ
ขอคนเข้าเมือง
ไม่
อ่ะ
หนังอย่างแรกต้องทำหนังสือเดินทางชั่วคราว
เออ
ก็เป็นกระดาษออกมานั่นแหละ
มีค่าทำคนละห้าสิบบาท
แล้ว อืมถ้าออกหนังสือคนละห้าสิบ
แบงค์พอก่อน พอก่อน สาม เจ็ด สิบ สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอาคืนสอง
คืนสองถุงใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้คืนถุงหนึ่ง เพราะว่าแถมเขาหน่อยถุงหนึ่ง พูดถึงไหนละ มีหนังสือขอขอเข้าเมืองเขาคนละห้าสิบบาท
ไม่ใช่
อ่ะ
หนังสือเดินทางคล้ายๆพาสปอร์ตแต่ว่ามันเป็นกระดาษที่ว่าใช้ได้แค่เออไม่เกินสามวัน
อืม
ใช่
อยู่ได้สามวัน
อืมเขาก็เลยเรียกหนังสือเดินทางมะพร้าว
พอเรา อืม พอเราทำตำตรงนั้นเสร็จแล้วเราไปไหน ซื้อตั๋วเนาะ
ซื้อตั๋วหกสิบบาทคนละหกสิบ
อ่า หกสิบบาทก็ไปขึ้นเรือเลย
ใช่เสร็จแล้วก็ขึ้นเรือ แล้วคราวนี้พอ
ก็เดินทางประมาณเท่าไหร่ยี่สิบนาทีเนาะ
ยี่สิบนาทีข้ามเรือ
ยี่สิบนาทีข้ามเรือ
แต่ว่ามันอยู่ที่กระแสน้ำด้วยนะ
อ่า อยู่ที่กระแสน้ำด้วย
ถ้าน้ำแรง ก็นาน แต่ถ้าน้ำ ไม่แรง
มันก็ไม่แรงเท่าไหร่วันนั้นเราไปเนาะ ไปเราพอขึ้นไปมันก็
แต่
บ้านเขาก็เหมือนบ้านเรานี่แหละ แต่วันนั้นฝนมันตก ก็เลยไปแบบ ยังไงอะ
อืม ทุลักทุเลหน่อย
อืม ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะเราก็กลับมา
ต่อไปถุงห้าสิบใช่ไหม
สามห้า
สามห้า
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนแม่แพ็คไม่ทันค่ะ หนูเดินเข้าไปเอาถุงสามห้าตะกร้าแดงนะมาแกะใส่ตูดไว้รอหน่อย
กินกาแฟก่อน
สิบหกถุง
ขอกินกาแฟก่อน
เอากินกินกิน แล้วก็ไปไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก็กลับมา ก็นอนอีกคืนหนึ่ง เมื่อวานออกตีสี่ตีห้านี่แหละ มาถึงนี่สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นนะคะ เก็บข้าวเก็บของวันนี้ก็ซักผ้ามีออเดอร์มา พอดีมีขนมสำรองไว้อยู่ ลูกค้าก็เอาด่วน ก็เลยต้องให้ไปก่อน เดี๋ยววันนี้จะช่วยกันแพ็คขนมนะคะ ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวบ่ายโมงเราจะไป ส่งแล้วก็ ไปเอามะพร้าวกัน ถุงละยี่สิบบาท ยังไงเราจะทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ คุยกันแม่ลูกแล้วก็แพ็คขนมไป เถียงกันไป โอ้ยกินกาแฟก็กินใส่กล้องนะลูกเนาะ
กินเลยจ้า กินกาแฟกับทองขนมทองม้วนนี่อร่อย
<laughs> เอาก็เอามากินดูสิขนมทองม้วนน่ะ อืม กินทองม้วนด้วยสิ นี่นะไซส์นี้ เท่านี้ไซส์นี้
เดี๋ยวไปเอาถ้วยกัน
ถ้วยอะไรก็หยิบกินในถุงนี่แหละ นิดเดียว พอ อ่า กาแฟ คอฟฟี่ <sighs> ทั้งหอมทั้งมัน เอา เอาหัวกระดาษให้แม่เราอยู่ตรงนั้นอะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องทองม้วน ยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้คล่อง ยังไม่ได้เก่งอะไร ขอฝากติดตามช่องน้อยๆ ช่องใหม่ ให้ดูด้วยนะคะ เราทำทองม้วนนะคะ ต่อไปถ้า เป็นช่องทางถ้าใครสนใจ ก็สั่งออเดอร์มาได้นะคะ ผ่านผ่านช่องก็ได้ เบอร์โทรก็ได้ ศูนย์เก้าสอง แปดสี่สาม หกสามเก้าเจ็ด แล้วก็มีแฟนเพจ Facebook ทองม้วนสาวภูไท มีทั้งทองม้วนสด ทองม้วนกรอบนะคะ เราทำไป สิบสี่ คลิปแล้ว ขอบคุณผู้เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ อาจจะยังไม่คล่องนะคะ เพราะมือใหม่ก็จะทำไปเรื่อยๆ ทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ทองม้วนสาวภูไท มีทั้งหน้าร้าน อยู่ตลาดปากน้ำนะคะ เสาร์อาทิตย์ หกโมงเช้าถึงเที่ยง แล้วก็บ้านจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เราจะทำอยู่บ้านกัน เดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวกันตามทำขนมเตาขนม วันหนึ่งเราทำอะไรบ้าง แต่แน่ๆวันศุกร์นี้นะคะ ถ้าใครเข้ามารับชมเราจะมีออกบูธที่พระสมุทรนะคะ ฝั่งฝั่งพระสมุทรเจดีย์มีงานรอสอร้อยสิบสองรอสอก็รัตนโกสินทร์ร้อยสิบสองปีนะ ถ้าแม่แปลไม่ผิดนะ ข้อมูลอะของโอท็อปจังหวัด เขาเชิญร้านไปออกบูธนะคะ ยี่สิบร้านค้า หนึ่งในนั้นก็มีทองม้วนสาวภูไทไปด้วยนะคะ ถ้ามีลูกค้าที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ มีลูกค้าอยู่ฝั่งนู้นก็มี ปกติเขาก็มารับอยู่ แต่ทีนี้มันลำบากในการไปรับไปส่ง ก็เลยแบบยัง เดี๋ยวรอเจอกัน
ถุงสามห้านี่ใส่เท่าไหร่
อยู่นี่ลูกถุงห้าสิบอยู่ในตะกร้าแดงยกออกมาทั้งตะกร้า เดี๋ยวจะให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ คลิป คลิปขนมก็มี คลิปไปบ้านก็มีนะคะ ที่ทำคลิปเนี่ยมันยังไม่ ไม่นิ่ง แต่ที่จริงแม่อยากอีกช่องหนึ่งที่เกี่ยวกับภาษา พูดภาษาภูไท ก็อยากเว้าอยู่ แต่ก็จะพูดสลับไปเนี่ยแหละค่ะ ภาษาภูไทแน่ ภาษาไทยแน่เนาะ <coughs> สิพยายามให้เป็นธรรมชาตินะคะ แต่ก็จะไม่ฝืนนี่แหละ จะพยายามไม่อยากฝืนนี่แหละ ก็เป็นตัวตนนี่แหละ เนาะ ชีวิตประจำวัน ค้าขาย การเลือกวัตถุดิบ เอาวัตถุดิบมาครอบครัว จะให้ดูแค่นี้นะคะ มันก็ แล้วก็วันศุกร์นี้ที่จะออกร้านนี่ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้ดูนะคะ จะ จะมีเวลาทำคลิปให้ดู ว่าเราไปออกร้านฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวพยายามตั้งกล้องไว้อยู่ จะตั้งกล้องไว้
ห้าสิบอะไรเหรอ
ห้าสิบเย็นนี้สิบหกถุง อยู่ทิพวรรณ เดี๋ยวฝากช่องไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไง เราจะให้ชมอีกทีนึง ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ รบกวน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูก ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ